ฝ่ายบริหารนี่จะต้อนรับท่านนะครับ แล้วก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอ แนะนำแรกก็คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกนะครับคุณสุชาดาพันนรา นะครับ ท่านที่สองนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านที่สามก็คือท่านสุดท้ายท่านรองอบูบากาสมัยบารมีนะครับ ในส่วนข้าราชการสุไหงโกลกนะท่านนพพลถ้ำเจริญ นะครับเทศมนตรีนะได้กล่าวต้อนรับเราแล้วก็ ชมนะ
ชมรมสมาคมรัฐวิสาหกิจภาคประชาชนชุมชนทุกท่านนะคะที่ได้ ดำเนินการพัฒนาเมืองสุไหงโกลกไปแล้วนะคะในปีที่ผ่านมานะคะ51เราไม่สามารถที่จะรู้ถึงความต้องการจริงๆว่าประชาชนต้องการอะไรนะคะ อยากให้เมืองเราเป็นเมืองที่ต้อนรับนะคะเป็นด่านต้อนรับตามเมืองไปก็ถือว่าอย่างมากมายแต่เกิดจากความต้องการของจบโครงการในวันนี้แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันเราก็จะพยายามท่านปลัดไม่ต้องไปด้วยตัวเองนะคะวันนี้ก็คงจะต้อง โครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็ตรงบริเวณโซน มาม่าเนี่ยก็เมืองให้ดูแลสวยงามระเบียบเรียบร้อยนะคะ6 เส้นนะคะใช้เงินประมาณ7 ล้านกว่าบาทนะคะในชุมชนบริเวณ